สบายดีพี่น้อง
บ่ได้เสือจักดี
สบายดีทุกคนเนาะ ปลา แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกพี่น้องปลาตะ
แต่นี่เสีย
อืม
เออเอามาสวยนะ
ถ้วยต้มกบ
เอาซอง เออห้องพืชสวัสดีเด้อพี่น้อง
อ้อนใส่ถั่วน้อยน้ำให้กับแม่นเขา แม่นเขาลุงมันกับสิน ใส่ถั่วน้อย
การย่อ
เฮ้ยแม่สอนผัวเจ้าอยู่ตู่
ใส่ถั่วน้อยกับถั่วใหญ่นี่
รักใส่กระสุน
อยู่น้ำเจ้าหั่นแหละ
อืม
กระสุนสวยบ่
เกี่ยวยังเฮา
เออมันจังรอบเดียวเลยเด้กินแล้วแล้วก็แล้ว
เนาะ
กินเบิดแล้วก็เบิดมันจังบ่ตักอีกสองรอบ บ่วงไอ้โน่นับเบิ่งแล้ว
ขอเวลากรรมหนึ่งจะจะกาบนึง ของชิปกาบนี่เลยครับ กาบเนาะ
พอแล้ว
ก็บอก
อืม
สองคน
อืม
ป้าตักเดียวเลยพี่น้อง
อืมรอบเดียวเลยมันจึงแซ่บ
มันจังแซ่บ
มันจึงแซ่บ แกงใส่เห็ดปัวพี่น้องมันก็แซ่บอยู่แล้ว อู้บักหน่อยก็หากลับมารับบางนี้ มันผื่น มันผื่นเห็นรถท่วงอยู่สุดทาง ก็แล่นอยู่แถว อันนั้นเขาเนาะ
เอามาคอ
เออ แล้วก็ ไม่ได้ก็น้ำว่าทับที่ทับ เดี๋ยวปากอายคนเนาะ
บุเห็นอยู่
ตายแล้ว
เกือบ
หลุดทางกันไปเจาะทันทีเลนกลับไปเนี่ย
เกือบเกือบแม่นห้ามออกอีก
แม่โง่เลยพี่
บัว
อ้าอย่าบอกได้สูงพอสิ่งสีเดียวของไอ้หนู
อืม
หันตัวละร้อยเดียวออนเหลือตัวเดียว มึงเอมึงเงินจองเมนบ่ เขาจองเมียนมาวะ เขาจองไว้เธอวะ
ที่แบกกับห้องอะดิ ห้องแบบบ่ได้เป็นจัง
นี่ใส่เนี่ยนะ
ไปฮะ
อ่อนเด้อ
แซ่บแซ่บโน่ได้บ่เลย
เอาไหนบ่
ได้
เออมันยังสิบ่ได้เนาะไป
ต้องได้
เลือกอีแม่โอ้ย
ยัง เดี๋ยวเอามาแล้ว
เอาอะไรนี่นะ
จะเป็นพัวหน่อยจะเหยาะหน่อยแม่พัวหน่อย
เออมันยอขาวงามกินได้ไอ้หนูนี่ เอาเด้อเอาเด้อ
เรื่อยเรื่อยเรื่อย เรื่อย
ตักหลบเดียวเด้อค่ะ มันจังแซ่บ โอ้ย
พี่น้องกินข้าวด้วยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องกินข้าวแกงหน่อไม้
แกงมันซุ่มเนาะ
รอรอเฮ้ย
ไปพูด
เอาลูกร้อนเฮ้ย
เอื้อย
อย่านะ
มองตัวมากัน
อย่าแล้วไปรักกันอย่า
สบายดีป่ะลูกในหมอยังยังอยู่ดอก
นั่งเลยอ่ะจากไปด้วย
แม่อย่าไปปลุกมันนะแม่
ตักเบิดเลยเด้อค่ะ
แม่บ่ต้องปลุกมานอนไปแม่
เปิดแล้วเอิ้นมันทำไง
เอา ปลุกมันสนะแม่ ปลุกมันขึ้นมาแม่ เอา
ปักหน่อยสิกิน
อ่าโต
เออนั่งลูก
มาจะไปปลูกข้าวเบิดหมองเขา
เสลียงข่าวเสลียงข่าวอย่าเอา
โอ้ยบัลละมากับเบิ่งกวนนี่มันก็แตกวุ่นเลยนี่
เรื่องเขา
ไม่ใช่เรื่องนั่งตักไป
แม่
เดี๋ยวมาดิ
ตาไฟใหญ่นางแล้วแม่บักอ้วนแล้วแม่
ทำยังไง
จัดการมัน
อย่าไป
ขอดนั่นเลย
เออเอาตักนุ่มๆนี่ดอก
อืม
เอาคางเขา
ตั้งนุ่มๆพอแหละ
แม่น
เหมาะสมดี
ใจไปหาหนังที่
นางตักบักอ้วนไหมเอิญเขา
แล้วแต่ตัวที่เสร็จแล้วโอ้ยบอกมันบอกไปยังซูนก็ได้บอกเป็นหยังเป็นโค
อืม
จะกายต้องกายไม่ใหญ่ก็บอกให้ดอก
อืมเอาบรรยากาศเจ้า
หลังสนามเมียมึง
มาพี่แก
เขาแบบกินก็ได้
ตอดมาพี่
ปลุกมา
มามามาหนังเฮียงพอคือมา
ไปดักแค่พอเถอะ
หนังไก่มีซ้อนได้แล้วกินเฮา
มึงเอามา
มามาซิ่งกับอะไรยังมีปอก
มันมันใหญ่
มันมีคนสูงด้วยเลยเออสูงมันจังเขาได้
จุ้งจุ้งเลย
อืม
เลย
สูงสูงขามันมันจะเขาได้ถ้าจะเอาตังมาตั้ง
อืมล้มหมูที่น้ำตาลเลยครับเตียงบอก
ไปสูงสูงตั้ง
กับผัว นั่นแหละแบบมานางไก่ลูกคือเป็นสิได้สู้กัน
เอา
ยามาลูกยามาจะบังอีแม่นะเขาหนีเนินพ่อแห้ง
บอล้มกัน
มึงโหนกจนแข็งเลย
หัวเพิ่น
เอาขางขาวล่างมึงกินขางซ้ายมาเป็นบอ
หัว
เอาขางขาวเลย
เขาเพิ่นเพิ่น
เอาบัวใหม่
ตักเมียตัก มันคือจะหมูได้เขาเนาะ
นั่งกินตักเอาไปกินเนาะมึงอยากกินกูไปเยอะ
ท้องแซ่บฮ่าตัวพี่น้องปองปลาลืมเห็น
มึงต้มเฮิงขอโทษอยู่ป่ะ เอาไปให้ต้มเฮิง
ใส่เห็ดปวกน้ำน้ำใหม่วานมึงสะบะอย่าว่าเด้อมึงสื่อมาพอมันไปกับคุณนะบะ
ไม่บงหวาน
อะไรบะ
จังแม่นบ่แม่นนี่อย่างเดียวอ่ะ
อย่าสิบอกเออเอามินจะไปกับกูเวลาไปซื้ออย่าง
จะถือบ่ถือเด้อบ่
ได้บ่วงมันมันใหญ่นะ
ยังไม่กินซุ่มกันจนกิน
บ่ได้ก็บ่สดดอก
ออกนอกจะได้นอกรู้สึกว่าน้ำมึงกับบะหมี่เลย
อืม
สุดก็ไม่หลังเอ๊ะ
ได้ไม่ใหญ่นะ
นี่นะ
นี่ได้แม่นี่
ซุ่มแซวแกงน้ำใหม่ห่อนๆไปลงเลย
ส่วนน้ำกันนะ
อากาศก็ฮ้อน
อืม
แกงใหม่ก็ฮ้อน
แม่เป็นยังแต่กระจูบให้กันกิน จูบให้พัวนะแม่อย่าว่าเด้อลูกสี่ห้าเด้อ
เป็นจูปูดอะไรอยู่
ครับบ่ว่าก็แม่ก็บ่ปานนั้น
บางลางบอกขี้เดียดแต่แม่แต่ลูกขี้เดียดเด้อสิบอก
คืนบ่ได้เดี๋ยวเปล่า
สี่ห้าแกงน้ำใหม่เอาสิเนาะ
เออ
แต่บอกว่ากูบอกไปเอาจะออกมาใส่หน้า
จอกบ่มี จอกเบิดแล้ว ผู้สาวนี่ไปแจกไว้นี่
ตายแล้ว
นี่มาหลัง อืมมึงดูล่าง ล่างไปกินแม่เมียมึงป้อนวันนี้แล้วป้นเผาลงน้ำบ่
มันเป็นอะไรบ่ได้
จะมันสั่นเมียเผาเว้ย อืม
มันอยู่ทางผิดอ่ะ
ผู้ชิดเอาคุยมา
จอกไปละบ่ขึ้นละ
โอ้ย
น่ะนี่
น้ำมันขาว
มีช้อน
น้ำขาวมีแต่ขาวจะจอก
โอ้
อืมได้
ไปเอาใหม่กันเด้อ
อืมแกงใหม่แซ่บดิ มันใส่แป้งนวลลงไปจะบ่วงเนาะ
นัว
เอาโมเมนต์มันแซ่บน้ำหน่อใหม่บ่มึง เนาะ
เห็ดปวก ทำไมนัวเห็ดปวกนี่ เอาไปอีกข้างก็แซ่บตื่มกัน
หน่อใหม่บงหวาน อีแม่น่ะให้กูไปคอนมาซาลมอืมกูจะไปขุดหน่อยไหน
อยู่ใจเลยตาลมอืมในกอไผ่นะ
อืม
น้องชาวบ้านที่โน่ท้องที่โน่บ่ แม่นบ่
แล้วบอกกี่ทีดอกคันคอเราก็หายอยู่ดอกแต่ว่ากูสิไปขุดแนวไหน
บ่แม่นน้ำไม้บงไผ่ไผ่ป่าบ่ตัวนั้น
บงหวานคือกัน
ลงวาน
บ่เห็นจอกนะจอกหายเบิด
มันหลายคนเกินเลยเออ
เอาเห็นให้อ้าง
แม่
โดย
อยู่เลยแต่ลูกกับอีแม่น่ะได้
บอกเขาสิไปบ่ได้
อีแม่น่ะสิส่งไปเกาหลีกับบอกอ้วน
โอ้บ่ไปหา
เราก็ส่งนี่เนาะแปลก
แต่บ่ฮู้ว่าสิไปตกอยู่ไสเด้อ บนเป็นการ
ชีวิตตกอยู่ทะเลพุ่นแหละ
แต่บักบงมาจากมาจากเกาหลีบ่
มันนั่น
อืม
ได้จะเปลี่ยน
มองหาอันนี้เก่ายังคือเก่าอยู่
แต่กินอันนี้
อืมไปจากเดือน
เอาเรื่องเนาะ
แล้วไปกับเนี่ยเอื่อยนั่นบ่รอดเด้อ
อีห่ากูว่า
มันก็ยังไปนะเฮ้ย
โอ้ปันซูชิได้ไปอยู่นำกัน
มึงบ่ได้ไปดอกอ้วนเอ้ย ปึกหนังสือคือมึงหาอ่านหยังก็บ่เป็นน่ะ
ไปโลกบ่ฮอดเจ้าหา
โอ้ยเห็นว่า
ไปบ่ได้เกาหลี
เห็นว่าเข้าไปเข้าไปเขาก็ผ่านเนาะ
เจ้าหาขึ้นไป
อืมจะลองดู บริการผัวดีดีอีแม่นะ ก็บ่หยามมักลำไยมาป้อนผัวนะแม่
กูจะหาหรือเปล่า
กูก็
กูก็สิหาคือกับกูก็ฟื้นวะ
โอ้ย
ใหญ่ซ้อนเราหิวมีราคาเลยบริการดีด้วย
นี่ยังกินข้าวอีกไปไม่ได้ครับยังบ่ได้กินข้าวเลย กินแต่ทำไม
ถั่วนะคือบ่เบิดเลย ก็ยังคือเก่า
ไปหาว่าวันนี้แม่ที่มีราคา
อืม
แม่
ก็มีราคาในที่ได้ปัวเนาะ
เอาหวะ
แม่
เขาบ่ได้แต่งหรอบ้านใหญ่ซ้อน
เมื่อแต่งกันอย่างแล้วแต่กินกำไร
โอ้แต่กับชีวิตแต่แม่พวกพี่ก็หลายอยู่ มันจะมีมีพี่แต่ไม่ใหญ่ก็หลายคนอยู่นะ
ใครได้กับเรา
อืม
ผมมีได้ค่ะ
แต่ปัวพี่บ่แม่
โน่
แม่นพวกพี่ก็แต่น้อยนะ
โน่ ไปเปลี่ยนเพศมาปะ
แต่น้อยบ่ได้แต่จะครัวมันก็จะได้ลูก
ถ้าก็คือบุกขึ้นมาผิดร้อยบ่
บอกไปเลยอย่างงั้น
อันไม่เคยผมให้ใจนะ
นี่ป่ะ ป่ะ ปวดในหลัง
ยังผิดร้อยนะ แม่
นี่ บอกมันบริเพศไปได้นะกินเข้าไปแล้วเครื่องหมากอะไรนี่ ล่าง เอามักพริกมาให้เมียมากิน กูสั่ง น้ำหมากง่ายๆนะหยาดใส่ปากแล้วโลด
เอ็ดปากเมียนะฮะ
ข่อยแพงเจ้าอ่ะได้นี่ มันเอาลีได้สู้ นั่งกับกินอะไรได้มาพริกนะ อืม
อันนี้เป็นตัวนก
อ้าวหนูที่ป้อน
อืม
มันอ่อน อันย่ำเอาเบาะมือทับเอามาคือ
เอามาไง
เออมันหมุนนะ
ห่อนตอนบวบ
จ่ายด้วยโนขากบนะเอฟซีเจ้าสิว่าข่อยไปจ่ายขากบอีกเด้อ
จ่ายแล้วเนาะ โอ้ย ลูกว่ะ
มันใส่ขึ้นที่ใส่เบ็ดกบบ่
หน้ากลุ่มปลามันอย่างนี้ไหวไหม
อืม
มันบ่ตายหรอก
กลุ่มปากท้องเลยเนาะช่างมัน
นี่เด้อย่าไปใส่เบนให้พอกิน โอ้ย
มันไปเลยนะ
ขาดแล้ว
มันจะหู
เลี้ยงเมียกลุ่มแล้วฉันเนาะเนาะ
มันไปใส่ปลาดุก
จะเอาบอกกับกระทินนะ
แต่มันก็พังเบิ่ง
มันสิว่ากันหูเรื่องของมึง
ให้เมียกระทิน
เออผมเมียกระซึ้งลึง
ก็มันสิติงหายนะ
หัวกระซึ้งลึง
เมียปัดสังหลัง
มึงยาบ่าจ้ะ
ก็มันสิติงหายแม่ฮะบอก
เออมันบ่ได้มันบ่ได้ไวไปเปลืองบ่
อืมบอกว่าคือแม่
บอกกันแต่ผัวน่ะไว้แนะกันเป็นเอาการกับมึง
อืม
เวลาเอิญผัวจริงเนาะ
คน
ผัวสิเอิญผัวได้ ผัวน่ะไว้ได้ลิบลิบมันไว้ได้
ผัวไปไว้
อืม
เมียไปเตื้อยเตื้อยเบิ่งอีดำเลยนะแม่แบบนั้นเลยแม่
อืม
เลี้ยงโลด
นั่นภาษาแล้ว
ปลาดำอุ้มเลยอ่า
อืม
มอมินดิปลาดำอุ้ม
ช่วงเอาไปกินเคียงดำมันกำลังแสบเนาะเนาะอืมแก่บ้าง
กล้วยเป็นกล้วย
แดง
แก่แล้วมันไม่บอก
อืมมันบ่มีน้ำแสถ้ามีน้ำแสก็งามอยู่
เฮ็ดปวกก็ไปหาแต่ชิ้นน่ะบ่เห็นบ่ คนอื่นไปหาก็บ่เห็นได้
ถ้าแดกล่องกูไปมึงดู จะไปได้แค่ป่าแล้วกูน่ะ
มึงไปอยู่ในใจวะ
อืม
บ่ได้บ่ดอกจะไป
มึงอยู่ตายจะบ่พ้นจะไปใส่กูเดียว มึงสิขับมันแทบป่า มันก็อยู่บ่ได้มันก็สิถอดกันว่า
กูมีชอบเราเลยผัวมีหูอยู่เนี่ย
บ่มีมันก็พ้นกันมา
กินแรงไหมบ้าง
เขาบ่ได้เปิด
ลาเลยเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
เปิดง่ายบ่เลยจังได๋